เขามีการประเมินกันนะครับว่าคนไทยเองนอกจากรอของขวัญจากซานต้าลุงตู่จากทางรัฐบาลแล้ว คนไทยเองก็เตรียมของขวัญเหมือนกันคุณมิ้วช่วงเทศกาลปีใหม่นะ
อืม ค่ะ
ซื้อมอบให้กับคนที่รักนะครับรวมไปถึงบางท่านก็อยากให้ของขวัญกับตัวเอง เขามีการไปสำรวจนะครับโดย Market Buzz นะครับเป็นสถาบันวิจัยด้านการตลาดนะครับมีการเปิดเผย 5 ของขวัญยอดฮิตประจำปี 2565 ปรากฏว่าอันดับหนึ่งคุณผู้ชมลองทายกันเล่นๆก็ได้นะ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าอาหารและก็เครื่องดื่มยังครองใจคนไทยนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับ2เนี่ยเป็นสินค้ากลุ่มสุขภาพแล้วก็อาหารเสริมนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดโรคระบาดเอง คนก็หันมาสนใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น อันดับ 3 กระเช้าของขวัญครับ อันดับ4เนี่ยเป็นสินค้าประเภทเครื่องประดับ แล้วก็อันดับ 5 ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งทางผู้บริหารของ Market Buzz นะครับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณแกรนท์บาโทรีเนี่ยก็พูดถึงภาพรวมว่าตอนนี้เองคนไทยก็ยังตื่นตัวนะครับในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับว่าการระบาดของโควิดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อเหมือนกัน ดังนั้นนะครับภาพรวมนะครับทาง Market Buzz เองเขามีการประเมินนะครับว่าปีนี้เนี่ยคนไทยน่าจะวางแผนในการใช้เงินช้อปปิ้งซื้อของขวัญปีใหม่ ลดลงไปประมาณสัก 45% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับจากผลกระทบของการระบาดของโควิด -19 ครับ
ค่ะแต่ที่จริงถ้าใครอยากให้ของขวัญปีใหม่ไม่ต้องซื้อของอะไรก็ได้นะคะโอนเงินเดี๋ยวนี้ <laughs> มันง่ายขึ้นนะคะจ่ายสดก็ได้ค่ะอันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านยินดีรับนะคะ
ครับ